หลี่ซิเย่ตอนที่ 2505 ลอบโจมตีหนึ่งทวนที่ลอบโจมตีนั้นเป็นไปอย่างกระทันหันอย่างยิ่ง ทางเฮ่อเสียงลงมือแทงทะลุศีรษะของหลี่ชิเย่ในพริบตาเดียว ทุกสิ่งล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีนั่นเอง ทำให้ทุกคนล้วนแล้วแต่ไม่ทันตั้งตัว พริบตาเดียวที่ทวนมังกรของทางเฮ่อเสียงแทงทะลุศีรษะของหลี่ชิเย่นั้นทำให้ผู้คนจำนวนมากต่างมีดวงตาทั้งสองที่เบิกกว้างในเวลานั้น ผู้คนจำนวนมากต่างเหม่อลอยไม่อาจเรียกสติกลับมาในขณะนี้ การต่อสู้ชี้ขาดระหว่างหลี่ชิเย่กับดาบอริยกวานไห่เป็นการต่อสู้อย่างยุติธรรมระหว่างพวกเขาทั้งสอง แม้ว่าดาบอริยกวานไห่สำแดงดาบนี้ที่ชื่อแผนสกปรกฮ่องเต้แล้วไปปรากฏตัวอยู่ด้านหลังหลี่ชิเย่โดยพลัน และแทงทะลุร่างกายของเขาจากทางด้านหลังในชั่วพริบตาเดียว แต่ยังคงไม่ใช่วิธีการลอบโจมตีบอกได้แต่เพียงเป็นวิถีดาบที่เปลี่ยนแปลงของดาบอริยกวานไห่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่แปลกประหลาดลึกซึ้งยอดเยี่ยมอย่างหนึ่ง ขณะที่ทางเฮ่อเสียงนั้นแตกต่างเดิมทีมันก็คือการต่อสู้ระหว่างหลี่ชิเย่กับดาบอริยกวานไห่ทางเฮ่อเสียงในฐานะเป็นผู้ชมได้ลงมือลอบโจมตีอย่างกระทันหัน จังหวะที่หลี่ชิเย่อยู่ในอันตรายได้อาศัยหนึ่งทวนแทงทะลุศีรษะของหลี่ชิเย่โดยพลันเมื่อเป็นเช่นนี้พฤติกรรมการกระทำของทางเฮ่อเสียงก็ย่อมเป็นการลอบโจมตีโดยแท้จริง การลอบโจมตีที่ไร้ยางอาย ในเวลานี้ทุกคนต่างรู้สึกใจหายในความแม้ว่าในโลกของผู้บำเพ็ญตนเหตุการณ์ลอบโจมตีก็เคยเกิดขึ้นมาไม่น้อย และมีผู้คนจำนวนมากที่เคยลอบโจมตีผู้อื่นมาก่อน แต่ว่าทางเฮ่อเสียงนั้นแตกต่างอีกทั้งเหตุการณ์ตรงหน้าก็ไม่เหมือนกันทางเฮ่อเสียงคืออัจฉริยะบุคคลที่โดดเด่นมากที่สุดของระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจิ๋วมี่ เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของราชวงศ์โตวอเซอร์นอ เป็นยอดฝีมือกลุ่มคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขาในฐานะที่เป็นแม่ทัพแห่งทหารองครักษ์ การกระทำทุกอย่างของเขานับว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เป็นตัวแทนด้านความปราบพอริต้าของเขา หากว่าเป็นการลักลอบซุ่มโจมตีในกรณีของศัตรูคู่อาฆาตในช่วงเวลาปกติยังพอจะอนุโลมกันไปได้ แต่หลี่ชิเย่ยังคงเป็นฮ่องเต้ของระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจิ๋วมี่ ขณะที่เขากำลังต่อสู้ชี้ขาดอย่างยุติธรรมกับดาบอริยกวานไห่ แล้วทางเฮ่อเสียงในฐานะผู้ชมกลับลงมือลอบโจมตีในฉับพลัน มันเป็นการแสดงให้เห็นว่าต่ำทรามมากเกินไปแล้ว พฤติกรรมเช่นนี้ไม่สมกับฐานะของทางเฮ่อเสียงอย่างสิ้นเชิงและไม่สามกับตำแหน่งของเขาในฐานะที่เป็นอัจฉริยะบุคคลกลุ่มคนรุ่นใหม่ พฤติกรรมเช่นนี้นับว่าเป็นการทำให้ชีวิตของเขาต้องแปดเปื้อนมลทิน การที่ทางเฮ่อเสียงลอบโจมตีกระทันหัน และแทงทะลุศีรษะของหลี่ชิเย่ในพริบตาเดียว พลันทำให้สีหน้าของดาบอริยกวานไห่เปลี่ยนไป พฤติกรรมของทางเฮ่อเสียงไม่เพียงเป็นการขัดขวางการต่อสู้ระหว่างตัวเขากับหลี่ชิเย่เท่านั้น แม้แต่การต่อสู้ในครั้งนี้ก็จะปรากฏรอยมลทินไว้ด้วย เจ้าทำอะไร ดาบอริยกวานไห่ที่มีสีหน้าเปลี่ยนไป ได้ร้องตวาดใส่ทางเฮ่อเสียง ดาบอริยะข้าน้อยต้องการช่วยเหลือท่านอีกแรงเพื่อไม่ให้เหตุการณ์ยืดเยื้อและมีปัญหาทางเฮ่อเสียงหัวเราะเสียงประหลาดขึ้นมา กล่าวสำหรับทางเฮ่อเสียงแล้วหลี่ชิเย่คุกคามต่อเขามากมายเหลือเกินดังนั้นการที่เขาลงมือในชั่วพริบตาเดียวด้วยการแทงทะลุศีรษะของหลี่ชิเย่ในหนึ่งทวนก็เพื่อต้องการให้หลี่ชิเย่ตายสนิทไม่ให้หลี่ชิเย่มีโอกาสพลิกฟื้นหรือหายใจได้แม้แต่น้อย เจ้านับเป็นตัวอะไรดวงตาทั้งสองของดาบอริยะกอวานไหดูไม่เป็นมิตรปณิธานดาบด่างคลื่นยักษ์กล่าวหน้าครั่นคร้ามเย็นชาว่าการต่อสู้ของข้าจำเป็นต้องให้ท่านมาลงมือช่วยเหลืออย่างนั้นหรือ กล่าวสำหรับอัจฉริยะบุคคลอย่างดาบอริยะกอวานไห่สิ่งที่เขาถือสามารถที่สุดก็คือผู้อื่นแทรกเข้ามาในการศึกของเขา สีหน้าของทางเฮ่อเสียงเปลี่ยนไปมากทีเดียวเมื่อถูกดาบอริยะกอวานไห่ตวาดด้วยเสียงอันดังในใจของเขามองว่าเขาเป็นผู้ที่อยู่ในระดับเดียวกันกับดาบอริยะกอวานไห่แต่ทว่าเวลานี้ดาบอริยะกอวานไห่ไม่เห็นในเขาอยู่ในสายตาเอาเสียเลยสิ่งนี้ถือเป็นความอัปยศสำหรับเขา ฝ่าบาทในขณะนี้เองหลิวชูฉิงร้องเสียงแหลมขึ้นมาเกือบจะเป็นลมและวิ่งเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทุกคนต่างรู้สึกใจหายใจคว่ำทุกคนล้วนแล้วแต่ไม่คาดคิดว่าเรื่องราวจะพัฒนาไปในทิศทางเช่นนี้นับว่าอยู่เหนือความคาดคิดของทุกคนมากเหลือเกิน ศิษย์น้องในเวลานี้ดาบอริยะกอวานไหไม่รู้ว่าควรจะพูดอย่างไรดีถ้าหากว่าลำพังอาศัยเขาเอาชนะหลี่ชิเย่ได้ยังพอจะรับได้เวลานี้ทั้งเฮ่อเสียงพลันลอบโจมตีอย่างกระทันหันทำให้การศึกครั้งนี้ของเขามีรอยมลทินขึ้นมาและทำให้เขารู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเมื่อต้องเผชิญหน้ากับหลิวชูฉิง ฝ่าบาทหลิวชูฉิงที่วิ่งเข้ามารีบไปกอดหลี่ชิเย่เอาไว้ในเวลานี้น้ำตาได้เปียกหางตาของนางไปหมดแล้ว ปุกเสียงหนึ่งดังขึ้นจังหวะที่หลิวชูฉิงวิ่งเข้าไปกอดหลี่ชิเย่นั่นเองมองเห็นหลี่ชิเย่ที่ยังคงยืนอยู่ที่ตรงนั้นทว่านาทีนี้เองเรื่องที่แปลกประหลาดได้เกิดขึ้นมาแล้วเหมือนว่ามีหลี่ชิเย่อีกคนที่ก้าวเดินออกมาจากร่างกายของหลี่ชิเย่คนเดิมอย่างนั้นเสมือนดั่งเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพครั้งหนึ่งอย่างนั้น ขณะที่หลี่ชิเย่คนนี้ก้าวเดินออกมาแล้วหลี่ชิเย่ที่ยืนอยู่จุดเดิมจึงได้หายไปในขณะเดียวกันได้ยินเสียงปูดังขึ้นมาเสียงหนึ่งช่องว่างเหมือนมีการกระเพื่อมทีหนึ่ง หลังจากผ่านไปครู่ใหญ่ทุกคนต่างได้สติกลับมาสิ่งนี้หาใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพของหลี่ชิเย่แต่เป็นเพราะหลี่ชิเย่ไม่ได้ยืนอยู่ที่ตรงนั้นเพียงแต่เขาได้ดึงตัวเองจากช่องว่างหนึ่งไปยังอีกช่องว่างหนึ่งเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นดาบอริยกวานไหก็ดีหรือทางเฮ่อเสียงก็ช่างล้วนแล้วแต่ไม่ได้ทำให้หลี่ชิเย่ต้องได้รับบาดเจ็บ เด็กโง่มีอะไรน่าร้องไห้โลกนี้ยังไม่มีใครสามารถสังหารข้าได้ลำพังอาศัยเคล็ดวิชาแค่นี้เองไหนเลยทำอันตรายข้าได้หลี่ชิเย่กอดหลิวชูฉิงเอาไว้และช่วยปาดน้ำตาให้กับนางเบาๆหลิวชูฉิงซุกหน้าเข้าไปอยู่ในอกของหลี่ชิเย่และกอดหลี่ชิเย่เสียแน่นโดยไม่รู้ตัวรู้สึกหวาดกลัวอย่างยิ่งจะต้องสูญเสียหลี่ชิเย่ไปอย่างกระทันหัน ดาบอริยะกอวานหายใจด้วยความโล่งงอกเมื่อเห็นว่าหลี่ชิเย่ไม่ได้เป็นอะไรหลี่ชิเย่ยังคงมีชีวิตอยู่สิ่งนี้กล่าวสำหรับเขาแล้วนับเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่งถ้าหากหลี่ชิเย่ต้องตายไปเขาไม่เพียงไม่รู้สึกดีใจในชัยชนะแต่ยังรู้สึกระอายใจและตัวเขาที่ผิดต่อศิษย์น้องของตน แผนสกปรกฮ่องเต้น่าสนใจอยู่บ้างหลี่ชิเย่มือหนึ่งกอดหลิวชูฉิงเอาไว้และยิ้มเอ่ยเอ้อระเหยขึ้นมาว่ารอให้เจ้าสำเร็จเป็นระดับอมตะเสียก่อนวิถีดาบนี้นับว่าคุ้มค่าแก่การดูชมเวลานี้ยังอ่อนเกินไป ดาบอริยะกอวานไห่ต้องยิ้มเจือนๆอย่างช่วยไม่ได้ทอดถอนใจออกมาเบาๆใส่หัวและกล่าวว่าข้าแพ้แล้วแพ้ทั้งกายและใจ เวลานี้ดาบอริยะกอวานไห่ไม่มีโอกาสลงมือได้อีกแล้วเขารู้ว่าหลี่ชิเย่ไม่ได้สำแดงเต็มที่เพียงแค่รับมือไปตามอารมณ์เท่านั้นเองถ้าหากเขาลงมือจริงๆแล้วก็เกรงว่าเขาคงนอนอยู่ที่ตรงนี้แล้วผ่านไป3กระบวนท่าดาบอริยะกอวานไห่ตระหนักอย่างลึกซึ้งแล้วว่าช่วงห่างระหว่างหลี่ชิเย่กับตนเองนั้นต่างกันเยอะมากเกรงว่าชาตินี้ทั้งชาติเขาก็คงยากที่จะก้าวข้ามช่วงห่างนั้นไปได้ โง่เขลาไร้ความสามารถดาบอริยะกอวานไห่ถึงกับหัวเราะเจือนๆเมื่อนึกถึงคำเล่าลือเช่นนี้เขาเข้าใจแล้วว่าใครกันแน่ที่เป็นพวกไร้สมองในสายตาของหลี่ชิเย่ผู้คนบนโลกเป็นเพียงมดปลวกเท่านั้นเองขณะที่ผู้คนบนโลกกลับจะเข้าใจว่าเขานั้นเป็นคนโง่เขลาไร้ความสามารถ ภายในใจของดาบอริยะกอวานไหอดที่จะดีใจแทนศิษย์น้องของตนไม่ได้ในอดีตเขายังเข้าใจว่าฮ่องเต้ทรราชเช่นนี้ไม่คู่ควรกับศิษย์น้องของตนเวลานี้ดูไปแล้วศิษย์น้องของตนเลือกคนได้ถูกต้องจริงๆระดับอัจฉริยะบุคคลของราชวงศ์โตวอเซอร์นอที่ว่าแท้จริงแล้วเป็นเพียงพวกคนโง่ไร้สมองเท่านั้นเป็นคนถ่อยคนหนึ่งที่ไม่คู่ควรจะกล่าวถึงหลี่ชิเย่ขณะโอบกอดหลิวชูฉิงเอาไว้จ้องมองทางเฮ่อเสียงแอวบหนึ่งยิ้มกล่าวเรียบเฉยขึ้นมา ในเวลานี้ทุกคนต่างจ้องมองไปที่ทางเฮ่อเสียงคู่สายตาแต่ละคู่ล้วนแล้วแต่ตกไปอยู่บนตัวของทางเฮ่อเสียงแม้ว่าไม่มีใครพูดอะไรขึ้นมาแต่ท่าทางนั้นได้อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แม้ว่าจะไม่มีใครที่เป็นปราชญ์แต่ทว่าการลอบโจมตีของทางเฮ่อเสียงเมื่อครู่นับว่าไม่เข้ากับฐานะของเขาเอาเสียเลยเป็นการทำให้ฐานะความเป็นยอดอัจฉริยะบุคคลกลุ่มคนรุ่นใหม่ของเขา เวลานี้หน้าตาของดูไม่จืดเลยภายใต้สายตาของผู้คนจำนวนมากตัวเขาเองดูจะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างยิ่ง เท่าหากเมื่อครู่ลอบโจมตีเป็นผลสำเร็จและก็ยังพอจะอนุโลมกันได้อย่างน้อยก็ชนะเป็นเจ้าแพ้เป็นโจรขอเพียงสังหารหลี่ชิเย่ได้ก็เท่ากับบรรลุวัตถุประสงค์แล้วสำหรับเรื่องราวหลังจากนั้นก็สุดแล้วแต่คนอื่นจะพูดว่าอย่างไร แต่ว่าหลี่ชิเย่กลับไม่ได้เป็นอะไรสิ่งนี้กล่าวสำหรับเขาแล้วนับเป็นความผิดพลาดที่หนักหนาที่สุด ออกมาสู้กันเวลานี้ดวงตาทั้งสองของดาบอริยกวานไหดูไม่เป็นมิตรดาบยาวในมือชี้ไปที่ทางเฮ่อเสียงกล่าวหน้าเกรงขามขึ้นว่าวันนี้ข้าจะตัดหัวสุนัขของเจ้าออกมาแน่นอน มาคราวนี้นับว่าดาบอริยกวานไหบันดาลโทสะแล้วจริงๆเดิมทีระหว่างเขากับหลี่ชิเย่เป็นการต่อสู้ชี้ขาดที่ยุติธรรมกล่าวสำหรับตัวเขาที่เป็นสุดยอดอัจฉริยะบุคคลแล้วไม่ว่าผลออกมาจะแพ้หรือชนะก็คือการต่อสู้ที่เปิดเผยและบริสุทธิ์ครั้งหนึ่งต่อให้พ่ายแพ้ก็ไม่มีอะไรที่น่าอับอายจะอย่างไรเสียชนะหรือแพ้ก็เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าการต่อสู้ชี้ขาดที่ยุติธรรมเช่นนี้กลับมีทางเฮ่อเสียงเข้ามาสอดแทรกอย่างกระทันหันทั้งยังลงมือลอบทำร้ายหลี่ชิเย่ดีไม่ดีคนอื่นอาจเข้าใจว่าเขาเป็นพวกเดียวกันกับทางเฮ่อเสียงซึ่งจะส่งผลให้ชื่อเสียงที่สั่งสมมาชั่วชีวิตของเขาต้องด่างพอล้อยอและสิ่งนี้ก็ทำให้เขาต้องละอายใจต่อศิษย์น้องของตน ดังนั้นจะไม่ให้ดาบอริยกวานไหต้องบันดาลโทสะได้หรือ และไม่สามารถโทษดาบอริยกวานไหต้องคลั่งจนประกาศว่าจะตัดศีรษะของทางเฮ่อเสียง ดาบอริยะท่านกับข้าต่างมีศัตรูคนเดียวกันข้าเองก็ลงมือด้วยความใจดีหวังช่วยเหลือดาบอริยะด้วยอีกแรงทางเฮ่อเสียงหัวเราะเจื่อนๆทีหนึ่งและเอ่ยขึ้นมาช้าๆ หุบปากดาบอริยะกวานไหกล่าวตัดบทคำพูดของทางเฮ่อเสียงโดยไม่ไว้หน้าแม้แต่น้อยกล่าวหน้าเกรงขามว่าใครมีศัตรูคนเดียวกันกับเจ้า เจ้านับเป็นตัวอะไรมีสิทธิ์มายืนอยู่บนแนวรบแนวเดียวกันด้วยอย่างนั้นหรือ ออกมารับความตายเสียพลันที่กล่าวขาดคำเสียงตึงดังขึ้นเสียงดาบคำรามดังก้องก้าวชั้นฟ้าด้วยปณิธานการฆ่าที่ไม่สะทกสะท้าน คำพูดของดาบอริยะกวานหายน้ำเสียงดูเข้มและเย็นชาโดยไม่ให้เกียรติทางเฮ่อเสียงแม้แต่น้อยพลันทำให้สีหน้าของทางเฮ่อเสียงดูปั้นยากจริงๆพวกเขาต่างก็เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ในสายตาของเขามองว่าพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกันยิ่งไปกว่านั้นเขายังเป็นถึงแม่ทัพของกองทหารองครักษ์อีกด้วย แต่ว่าดาบอริยะกวานไหในเวลานี้ไม่ให้เกียรติเขาเลยแม้แต่น้อย ฉินเจี้ยนเหยาที่อยู่ด้านข้างงอดที่จะส่ายหัวไม่ได้แม้ว่านางไม่ถึงขั้นทับถมแต่การกระทำของทางเฮ่อเสียงนั้นต่ำช้ามากเหลือเกินเป็นการรนหาที่ตายอย่างสิ้นเชิงหากเป็นเรื่องอื่นบางทีนางอาจจะช่วยคลี่คลายบ้างแต่กับเรื่องเช่นนี้นางจะไม่เข้าไปก้าวก่ายอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่ทางเฮ่อเสียงหาเรื่องเอง ในเวลานี้ทุกคนต่างกลั้นลมหายใจเอาไว้คำพูดของดาบอริยะกอวานไห่แม้จะยกตนข่มท่านแต่ทว่าในฐานะที่เป็นเทพแท้จริงขั้นสวรรค์ชั้น9เขาย่อมมีสิทธิ์พูดคำพูดที่ใช้อำนาจบาตรใหญ่เช่นนี้ได้ แม้แต่ผู้ซึ่งดำรงอยู่ในฐานะเช่นทางเฮ่อเสียงเทียบกันระหว่างดาบอริยะกอวานไห่แล้วยังคงมีช่วงห่างอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ดาบอริยะท่านเล่นของจริงเลยหรือสีหน้าของทางเฮ่อเสียงดูบึ้งตึงกล่าวน้ำเสียงเย็นชาขึ้นมา หรือว่าข้าจะกลัวเจ้าอย่างนั้นหรือดาบอริยะกอวานไห่ที่ยกตนข่มท่านยิ้มเยาะเย้ยและกล่าวว่าเจ้ามีอะไรที่ให้การสนับสนุนเข้ามาได้ตามใจเลยหอหลินไห่เก๋อข้าเคยกลัวว่าจะมีเรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ทางเฮ่อเสียงอดที่จะมีสีหน้าที่บึ้งตึงไม่ได้นิ้วมือทั้งห้ากำทวนมังกรเอาไว้แน่นเผยปณิธานการฆ่าออกมาจากแววตา เดิมทีเขาไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ดาบอริยะกอวานไห่เป้าหมายของเขาคือหลี่ชิเย่เขายังมีธาตุแท้ภายในที่ไม่ได้นำออกมาใช้ซึ่งก็มีไว้มุ่งไปยังหลี่ชิเย่เฉพาะแต่ทว่าหากดาบอริยะกอวานไห่ยังคงยกตนข่มท่านต่อไปแล้วก็เขาเองก็จะไม่ถอยให้อีกจะอย่างไรเสียแม้คนที่มีนิสัยอ่อนโยนมากกว่านี้ก็ต้องมีอารมณ์เหมือนกัน ตอนที่ 2506 แค่คนเลวทรามต่ำช้าเท่านั้นเอง ดวงตาทั้งสองของทางเฮ่อเสียงในเวลานี้เผยให้เห็นถึงปณิธานการฆ่าจะอย่างไรเสียแม้คนที่มีนิสัยอ่อนโยนมากกว่านี้ก็ต้องมีอารมณ์ในฐานะที่เป็นคนในระดับเดียวกันเป็นอัจฉริยะบุคคลของระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจิ๋วมี่เช่นเดียวกันตัวเขาเองก็เป็นผู้ที่มีศักยภาพมีธาตุแท้ภายในหรือเขาจะต้องเกรงกลัวต่อดาบอริยะกอวานไหจริงๆอย่างนั้นหรือ ดาบอริยะท่านต้องไตร่ตรองให้รอบคอบการเป็นศัตรูกับข้าหาใช่การกระทำที่ชาญฉลาดทั้งเฮ่อเสียงกล่าวหน้าเกรงขามขึ้นมาปณิธานข้าจากแววตาก็นับว่าไม่ได้สัตทกสถานเลย ไม่ต้องพูดไร้สาระให้มากความออกมารับความตายเสียดวงตาทั้งสองของดาบอริยะกอวานไหดุดันไม่เป็นมิตรปณิธานดาบไม่สะทกสะท้านต่อสิ่งใดย่อมไม่ต้องสงสัยว่าเขาได้บังเกิดปณิธานฆ่าต่อทางเฮ่อเสียงขึ้นมาแล้วต่อให้ธาตุแท้ภายในของทางเฮ่อเสียงมีมากกว่านี้ผู้ให้การสนับสนุนแข็งแกร่งมากกว่านี้เขาก็จะสังหารทางเฮ่อเสียงให้ได้ ดาบอริยะกอวานไหท่องเที่ยวไปทั่วล่าผ่านอุปสรรคมานานับประการเขาหาใช่ประเภทที่จะรับมือได้โดยง่ายเมื่อไรที่เขาได้ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วจะไม่สนใจว่าบุคคลผู้นี้เป็นศิษย์ของใครมีผู้สนับสนุนเบื้องหลังอย่างไรประหารก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลัง ทุกคนต่างกลั้นลมหายใจเอาไว้แน่นอนเท่าหากเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวระหว่างดาบอริยะกอวานไหกับทางเฮ่อเสียงละก็ทุกคนต่างมั่นใจในตัวของดาบอริยะกอวานไห จะอย่างไรเสียระหว่างพวกเขาคนหนึ่งคือระดับเทพแท้จริงขั้นสวรรค์ชั้น 9 อีกคนคือเทพแท้จริงสวรรค์ชั้น 5 กำลังความสามารถระหว่างพวกเขาห่างกันค่อนข้างมากหากต่อสู้กันตัวต่อตัวทางเฮ่อเสียงไม่ใช่คู่ต่อสู้ของดาบอริยกวานไห่อย่างแน่นอน แต่ว่าดูจากท่าทีของทางเฮ่อเสียงแล้วเขาไม่ได้แค่ต้องการต่อสู้กับดาบอริยกวานไห่ตัวต่อตัวซึ่งสร้างความแปลกใจให้กับผู้คนจำนวนไม่น้อยว่าทางเฮ่อเสียงจะมีท่าไม้ตายอะไรกันแน่ ทางเฮ่อเสียงส่งเสียงฮือหน้าเกรงขามขึ้นมาทวนยาวในมืออดที่กระแทกพื้นทีหนึ่งดวงตาทั้งสองเผยปณิธานข้าออกมาเขาเองก็ใช่ว่าจะเป็นผู้อ่อนแอที่ปล่อยให้ใครต่อใครระมาบีบเล่นได้ตามอำเภอใจ เอาละเจ้าถอยไปก่อนเถอะจังหวะที่ทางเฮ่อเสียงกับดาบอริยกวานไหกำลังตึงเครียดอยู่นั้นหลี่ชิเย่ได้โบกมือและสั่งการกับดาบอริยกวานไหว่าชีวิตสุนัขของเขาข้าจองแล้วเจ้ายืนดูอยู่ข้างๆก็พอ ดาบอริยกวานไหไม่ได้พูดอะไรออกมาทันทีเพียงจ้องมองทางเฮ่อเสียงด้วยท่าทีเย็นชาอยู่ครู่หนึ่งสุดท้ายกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าวันนี้นับว่าเจ้าโชคดีพูดจบเก็บดาบยาวแล้วถอยไปอยู่ด้านข้าง ทางเฮ่อเสียงส่งเสียงเฮ่อเย็นชาขึ้นมาภายในใจรู้สึกไม่สบอารมณ์กับดาบอริยกวานไหยิ่งนักถูกดาบอริยกวานไหดูถูกถึงเพียงนี้เหมือนว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของดาบอริยกวานไหอย่างสิ้นเชิงอย่างนั้นแล้วจะให้เขาสบอารมณ์ในใจได้หรือ หลี่ชิเย่มองดูทางเฮ่อเสียงแอวบหนึ่งหลังจากที่ดาบอริยกวานไหได้ถอยกลับไปแล้วยิ้มเฉยเมยและกล่าวว่าเจ้าคิดอยากจะตายแบบไหน ถ้าหากต้องการตายอย่างสบายใจก็จัดการตัวเองเสียแต่หากให้ข้าลงมือแล้วก็พูดยากตายอย่างไรที่ฝังก็นับเป็นเรื่องที่ปกติมาก สีหน้าของทางเฮ่อเสียงดูไม่จืดถึงขีดสุดเริ่มจากการถูกดาบอริยกวานไหดูถูกก็ให้แล้วกันไปเวลานี้มาถูกหลี่ชิเย่ดูถูกถึงขนาดนี้อีกภายในใจของเขาโมโหจนแทบระเบิดออกมา สมควรทราบว่าในอดีตเป็นตัวเขาเองที่ดูถูกหลี่ชิเย่ฮ่องเต้องค์ใหม่ในอดีตเป็นเพียงสวากคนหนึ่งเท่านั้นเองถูกคนอื่นเขาไล่ลงมาจากบัลลังก์แม้แต่แผ่นดินก็ต้องเสียไป เวลานี้เอากับเขาสิต้องมาถูกหลี่ชิเย่ดูถูกต่อหน้าผู้คนทั่วล่าเช่นนี้กระทั่งเชิดใส่แม้ภายในใจของเขาก็รู้แล้วว่าหลี่ชิเย่นั้นแข็งแกร่งมากแล้วแต่ว่าในใจก็ยังคงไม่สามารถสะกดความโกรธนั้นลงไปได้ เจ้าคิดว่าเจ้าปราศจากผู้ต่อกรทั่วล่าอย่างนั้นหรือ ทางเฮ่อเสียงส่งเสียงเฮ่อเย็นชาแววตาเผยให้เห็นถึงความโกรธ ถูกต้องข้านี่แหละปราศจากผู้ต่อกรหลี่ชิเย่หัวเราะทีหนึ่งและมองดูรอบๆทีหนึ่งด้วยท่าทีที่ตามอารมณ์ยิ่งกล่าวเอ้อระเหยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นว่าใครคิดว่าสามารถท้าสู้กับข้าได้ให้ก้าวเดินออกมาข้าน่ะยินดีต้อนรับทุกเมื่อให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความไร้เทียมทานของข้าบ้างก็ดี การพูดต่อหน้าผู้คนทั่วล่าตรงๆว่าตนเองนั้นปราศจากผู้ต่อกรมันช่างเป็นการใช้อำนาจบาตรใหญ่เพียงใดช่างเป็นท่วงทำนองที่สูงเพียงใดต่อให้ราชันแท้จริงที่แข็งแกร่งมากกว่านี้ก็ไม่กล้าทำตัวโอ้อวดถึงขั้นประกาศว่าตนเองนั้นไร้เทียมทานแต่ว่าฮ่องเต้องค์ใหม่กลับกล้าที่จะโอ้อวดประกาศว่าตนเองนั้นปราศจากผู้ต่อกร ทุกคนได้แต่ยิ้มเจื่อนๆเมื่อได้ยินคำพูดลักษณะเช่นนี้ความจริงแล้วตลอดเวลาที่ผ่านมาฮ่องเต้องค์ใหม่ไม่เคยเปลี่ยนขณะทุกคนยังเข้าใจว่าเขาเป็นผู้อ่อนแออยู่นั้นสิ่งที่เขาได้กระทำทุกคนต่างเข้าใจว่าเขาเป็นคนที่เหลวไหลโง่เขลาเบาปัญญาแต่ทว่าเวลานี้ทุกคนต่างรู้แล้วว่าเขาแข็งแกร่งแล้วสิ่งที่เขาได้กระทำลงไปทุกคนได้แต่เปรียบเปรยด้วยคำคำเดียวนั่นก็คือบ้าระห่ำ ความจริงแล้วธาตุแท้ของฮ่องเต้องค์ใหม่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตลอดมาเพียงแต่ทุกคนต่างมองดูเขาในมุมมองที่แตกต่างกันเท่านั้น ทำไมหรือคงไม่เหมือนเช่นเมื่อครู่ทำตัวเป็นเต่าที่หดหัวอยู่แต่ในกระดองกระมัง หลี่ชิเย่มองดูทางเฮ่อเสียงและหัวเราะกล่าวว่าแต่ว่าต่อให้วันนี้เจ้าต้องการเป็นเต่าหดหัวอยู่ในกระดองก็ไม่อาจตามใจเจ้าได้ ทุกคนต่างจ้องมองไปที่ทางเฮ่อเสียงอีกครั้งในเวลานี้เองหากทางเฮ่อเสียงยังไม่กล้ารับคำท้าอีกย่อมส่งผลต่อชื่อเสียงและบารมีของเขาซึ่งทำให้ฐานะในระบบถ่ายทอดทางความคิดด้านลัทธิจิ๋วมี่ของเขาเกิดผลกระทบในวงกว้างมากต่อให้สักวันหนึ่งเขาสามารถก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งฮ่องเต้เกรงว่าคงมีผู้คนจำนวนมากที่ไม่สยบให้กับเขา ตกลงทางเฮ่อเสียงได้สูดลมหายใจเข้าลึกๆทีหนึ่งดวงตาทั้งสองจ้องมองดูเหลี่ชิเย่ไม่เป็นมิตรเอ่ยขึ้นช้าช้าว่าข้าเป็นแม่ทัพชำนาญการนำทัพจับศึกข้าต่อสู้กับศัตรูล้วนแล้วแต่เป็นการบุกตะลุยเข้าโจมตีข้าศึก เอาละไม่ต้องพูดจาอ้อมค้อมหลี่ชิเย่โบกมือตัดบทคำพูดของทางเฮ่อเสียงและกล่าวว่าเจ้าก็พูดออกมาตรงมาตรงว่าต้องการอาศัยพวกมากเข้าตะลุมบอลก็พอแล้วพูดเรื่องนำทัพจับศึกอะไรของเจ้า ทางเฮ่อเสียงอดที่จะมีใบหน้าที่แดงก่ำไม่ได้เมื่อถูกหลี่ชิเย่พูดดักคอเอาไว้ก่อนที่เขาเกริ่นมามากมายก็เพื่อต้องการหาเหตุผลให้ตนพาคนลุยเข้าไปเป็นกลุ่ม จะอย่างไรเสียภายในใจของทางเฮ่อเสียงก็รู้อย่างชัดเจนว่าลำพังกำลังความสามารถของตนนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหลี่ชิเย่อยู่แล้วธาตุแท้ภายในที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาก็คือการร่วมมือกันดังนั้นเขาจึงต้องการให้กองทัพที่อยู่ด้านหลังของเขาร่วมมือกันเข้าต่อสู้กับหลี่ชิเย่เพียงแต่เขินที่จะพูดออกมาเท่านั้น ไม่ว่าเจ้าจะมา100 คนก็ดีหรือมา1,000 คนก็ช่างแม้แต่เจ้าจะยกมาทั้งกองทัพกระทั่งกองทัพทั้งหกที่ว่าเข้ามาพร้อมกันข้าก็ยินดีต้อนรับข้าแค่คนเดียวก็เพียงพอแล้วหลี่ชิเย่ยิ้มกล่าวด้วยท่าทีเอ้อระเหยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอนกล่าวสำหรับข้าแล้วหากพวกเจ้าหกกองทัพเข้ามาพร้อมๆกันยิ่งดีข้าแค่ยกมือขึ้นก็จัดการสังหารทหารทรยศเช่นพวกเจ้าจนหมดสิ้นไม่ต้องให้ข้าต้องเสียเวลาไปจัดการเก็บพวกเจ้าทีละคนทีละคน คำพูดนี้ของหลี่ชิเย่พูดได้เอ้อระเหยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นคำพูดที่พูดออกมาเหมือนว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากไม่คู่ควรจะกล่าวถึงแต่ว่าบรรดาผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อได้ยินคำบอกเล่าเช่นนี้แล้วทุกคนต่างร่างสั่นเทิ้มทีหนึ่งอย่างช่วยไม่ได้ แม้ว่าหลี่ชิเย่แค่พูดคำพูดลักษณะเช่นนี้ออกมาเท่านั้นแต่ในเวลานี้บรรดาผู้อยู่ในเหตุการณ์จำนวนมากต่างรู้สึกว่าตนเองเหมือนได้กลิ่นคาวเลือดที่รุนแรงแสบจมูกอย่างยิ่งเข้าให้แล้ว ทันใดนั้นเองทุกคนต่างบังเกิดมโนภาพขึ้นมาเหมือนว่านาทีนี้พวกเขาได้มองเห็นหลี่ชิเย่เพียงสะบัดมือออกไปก็จัดการแขนฆ่าสังหาร6กองทัพจนหมดสิ้นมองเห็นไพร่พลนับล้านของ6กองทัพที่กลายเป็นศพกองอยู่กับพื้นดั่งภูเขาเลือดไหลนองเป็นทาน ในเวลานี้ไม่รู้ว่ามีผู้คนจำนวนเท่าไรที่รู้สึกสั่นเทาณที่นี้ไม่มีใครรู้สึกว่าหลี่ชิเย่กำลังคุยโตโอ้อวดที่เกินจริงทุกคนต่างเชื่อว่าถ้าหากหลี่ชิเย่ลงมือจริงๆเกรงว่า6กองทัพคงยากจะหนีพ้นเคราะห์กรรมไปได้ ฮ่องเต้ทรราชย่อมเป็นฮ่องเต้ทรราชเวลานี้ทางเฮ่อเสียงได้พูดเย็นชาขึ้นมาว่าไม่รู้จักสำนึกว่าเพราะอะไรตนเองจึงสูญเสียเจตนาร่วมของอาณาประชาราษฎร์เพราะอะไรจึงมีอาณาประชาราษฎร์และคนหนวกลอชิดที่เอาตัวออกห่าง เอาละไม่ต้องทำเป็นสั่งสอนข้าหลี่ชิเย่ตัดบททางเฮ่อเสียงหัวเราะและกล่าวว่าเจ้าเป็นเพียงมดปลวกใต้ฝ่าเท้าของข้าเท่านั้นทำเป็นสั่งสอน หากจะต่อสู้ก็รีบรีบเรียกพวกของตนเองมาหาไม่แล้วพลันที่ข้าลงมือเจ้าก็ตายอยู่ตรงนั้นแหละ ใบหน้าของทางเฮ่อเสียงพลันแดงก่ำและดูไม่จืดถึงขีดสุดเขาพูดเสียงทุ้มต่ำขึ้นมาว่าตั้งค่ายวันนี้แหละจะขอรับการชี้แนะจากกระบวนท่าที่สูงส่งของเขา ตึงตึงตึงภายใต้คำสั่งของทางเฮ่อเสียงมองเห็นกองทัพที่อยู่ด้านหลังของทางเฮ่อเสียงพลันก้าวออกมาและตั้งเป็นค่ายกลในทันทีได้ยินเสียงแว้งเสียงหนึ่งดังขึ้นขณะที่พวกเขาได้เสกผังค่ายกลออกมาใต้เท้าของพวกเขาได้ปรากฏเป็นกฎเกณฑ์ค่ายกลขึ้นเส้นแนวตั้งแนวนอนได้ตัดสลับกัน นาทีนี้ทางเฮ่อเสียงก้าวเท้าเพียงก้าวเดียวก็เข้าไปอยู่บริเวณตรงกลางของค่ายกลได้ยินเสียงแว้งดังขึ้นค่ายกลงลอยล่องปรากฏหลักกฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนพลันล้อมรอบตัวทางเฮ่อเสียงและหมุนวนไปรอบๆพลังที่น่าเกรงขามและอันธพาลยิ่งของกองทัพทั้งกองล้วนแล้วแต่ถูกรวบรวมเอาไว้บนตัวของทางเฮ่อเสียงโดยมีทางเฮ่อเสียงเป็นศูนย์กลาง ดวงตาทั้งสองของบรรดาผู้คนทั้งหมดที่อยู่ในเหตุการณ์ต้องเบิกกว้างเมื่อเห็นพวกของทางเฮ่อเสียงได้ตั้งเป็นค่ายกลขึ้นมา แปลกอย่างไรพรรคพวกที่อยู่ข้างกายยอดที่จะเอ่ยถามแผ่วเบาขึ้นมา เจ้าไม่รู้สึกแปลกหรือคนผู้นี้มองดูพวกของทางเฮ่อเสียงที่ตั้งเป็นค่ายกลขึ้นมาพูดเสียงแผ่วเบาว่ากองทัพทัพนี้ไม่ใช่ทหารองครักษ์นะแต่เป็นกองทัพที่เป็นแกนหลักของกองทัพส่วนกลางส่วนใหญ่มาจากทหารเก่าแก่ของกองทัพตระกูลหม่าแต่ว่าเจ้าดูสภาพขององค์การเป็นค่ายกลนี่สิมันคล่องแคล่วชำนาญเพียงใดสามารถตั้งเป็นค่ายกลขึ้นโดยพลันคงไม่ใช่เพิ่งจะมีการซักซ้อมเมื่อเกิดเหตุจวนตัวอยู่แล้ว ผู้คนที่อยู่รอบข้างต่างรู้สึกตะลึงเมื่อได้ยินคำพูดของคนผู้นี้จากนั้นรู้สึกสะท้านในใจเมื่อทุกคนพิจารณาไตร่ตรองถึงรายละเอียดของเรื่องนี้แล้วปัญหานี้ไม่ธรรมดาเลย สมควรทราบว่าทหารที่ติดตามทางเฮ่อเสียงมาในวันนี้ไม่ใช่ทหารองครักษ์แต่เป็นกองกำลังที่เกรียงไกรของกองทัพส่วนกลางขณะที่ทางเฮ่อเสียงนั้นเป็นแม่ทัพของกองทัพองครักษ์ ทั้งสองกองทัพประจำการอยู่กันคนละทิศคนละทางเพราะอะไรทางเฮ่อเสียงกับกองกำลังที่เกรียงไกรของกองทัพส่วนกลางจึงสามารถร่วมมือเข้าขากันได้ดีขนาดนี้ การซักซ้อมเช่นนี้คงไม่ได้มีขึ้นชั่วคราวและคงไม่ได้ใช้เวลาเพียงแอวบเดียวต้องผ่านการซักซ้อมมาเป็นจำนวนนับครั้งไม่ถ้วนจึงมีผลอย่างที่เห็น อย่าลืมไปสิฮ่องเต้ไท่ชิงอยู่ในสภาพของไม้ใกล้ฝั่งมานานมากแล้วเหลือเพียงลมหายใจเฮือกเดียวมานานจังหวะที่ผู้คนจำนวนมากรู้สึกแปลกใจอยู่นั้นระดับบรรพบุรุษผู้หนึ่งที่อยู่ข้างๆได้ส่งเสียงลอยตามลมมาคำหนึ่ง ทุกคนต่างรู้สึกสะดุ้งในใจพลันที่ได้ยินคำพูดคำนี้ หากจะกล่าวว่าครั้งนั้นฮ่องเต้ไท่ชิงสวรรคตในบรรดากลุ่มคนรุ่นใหม่ของราชวงศ์โตวอเซอร์นอใครบ้างที่มีโอกาสก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งฮ่องเต้มากที่สุด คำตอบแทบจะออกมาอย่างชัดแจ้งนั่นก็คือทางเฮ่อเสียง สิ่งนี้ย่อมเป็นการบ่งบอกว่าขณะที่ฮ่องเต้ไท่ชิงยังไม่ทันสวรรคตทางเฮ่อเสียงกับกองทัพส่วนกลางก็มีความสัมพันธ์ที่ไม่ธรรมดาเสียแล้วมีการวางแผนเรื่องของบัลลังก์ฮ่องเต้เอาไว้นานแล้วดังนั้นพวกเขาจึงได้มีการร่วมมือที่เข้าขากันถึงเพียงนี้ เสียงตูมดังสนั่นหวั่นไหวในเวลานี้เองค่ายกลใหญ่ได้สำเร็จเป็นรูปเป็นร่างมองเห็นร่างกายของทางเฮ่อเสียงในเวลานี้ที่เริ่มขยายใหญ่โตมากขึ้นมากขึ้นขึ้นอีกทั้งกองกำลังสายนั้นในขณะนี้ได้หลอมรวมเข้ากับค่ายกลและกลายเป็นโล่ขนาดยักษ์และไปอยู่ในมือของทางเฮ่อเสียง ตูม ตูม ตูมท่ามกลางเสียงดังตูมตามดังขึ้นเป็นระลอกร่างกายของทางเฮ่อเสียงที่มีขนาดใหญ่โตมากขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเสมือนหนึ่งเป็นภูเขาขนาดยักษ์ลูกหนึ่ง นาทีนี้ทางเฮ่อเสียงมีศีรษะที่ดันท้องฟ้าเท้าเหยียบผืนแผ่นดินเมฆสีขาวที่ล่องลอยผ่านบริเวณเอวของเขาเท่านั้นเองขณะที่น้ำในทะเลสาบอยู่แค่บริเวณน่องของเขาเท่านั้นเอง ด้วยร่างกายที่มีขนาดยักษ์เช่นนี้ทำให้ผู้คนต้องแหงนหน้ามอง สำหรับโล่ยักษ์ที่อยู่ในมือของทางเฮ่อเสียงนั้นก็เหมือนดั่งภูเขาขนาดยักษ์ลูกหนึ่งโล่ที่มีขนาดใหญ่ยักษ์เช่นนี้เมื่อกระแทกลงมาเหมือนว่าสามารถทุบจนทะเลสาบนี้แหลกละเอียดได้อย่างนั้น